สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของ giawgoi อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ห่างหายกันไปนานนะ ตอนนี้ก็ก็กลับมาแล้วก็มีข้อมูลมาฝากนะคะสำหรับสาวใดหรือว่าคนไหนที่อยากจะทราบในเรื่องของเงินเดือนของเอ่อคนยุโรปนะคะ อันนี้ก็จะพูดถึงในในโซนที่ที่ก้อยอาศัยอยู่เนาะก็คือในโซนยุโรปเนี่ยเอ่อก้อยก็จะขอแบ่งเป็นเอ่อสามภูมิภาคเนาะ คือเป็นยุโรปตอนเหนือก็จะเป็นในฝั่งของสแกนดิเนเวีย ยุโรปตอนกลางแถบเนเธอร์แลนด์เยอรมัน อย่างเงี้ยค่ะเบลเยียมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือยุโรปทางตอนใต้นะคะก็จะมีเป็นประเทศอิตาลีกรีซสเปนพวกเนี้ยนะคะ
ติดตาม giawgoi สะใภ้อิตาลีได้ตามช่องทางนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเนาะว่าในแต่ละประเทศนะคะเงินเดือนของคนที่ที่เขาทำงานเนี่ยนะคะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ก้อยไปหาข้อมูลมาอันนี้เป็นโพยนะไปหาข้อมูลมานะแล้วก็ รวบรวมมานะคะใน ประเทศทางแถบเนี้ยแล้วก็แต่ว่าเงินเดือนที่ก้อยมาบอกเนี่ยจะเป็นเงินเดือนที่เป็น ระดับกลางนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เงินเดือนของนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ไม่ใช่เงินเดือนของพนักงานโรงงานเป็นหมอหรือว่าเป็นทนายความหรือว่าเป็นผู้พิพากษาอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นเป็นเงินเดือนของพนักงานบริษัทประมาณวัยกลางคนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นพนักงานโรงงานแต่ว่ามีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยทำงานมายาวนานแล้วเงินเดือนกลางๆนะคะในแต่ละประเทศอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะประเทศแรกที่ก็อยากจะพูดก็คือขอแบ่งเป็นโซนในโซนยุโรปทางตอนเหนือนะคะก็คือประเทศนอร์เวย์สกุลเงินของเขาเนี่ยจะใช้สกุลเงินโครนนอร์เวย์นะคะแต่ถ้าก้อยถ้าก้อยพูดผิดนะ <laughs> สาวๆที่อยู่นอร์เวย์ช่วยช่วยออกเสียงให้ถูกด้วยนะคะ <laughs> อันนี้คือ ก็ไปหาข้อมูลมาเนาะแปลงเป็นเงินยูโรแล้วนะคะเขาก็จะมีเงินเดือน ระดับกลางนะ สามพันสี่ร้อย ห้า ยูโรถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาทเรทของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็สำหรับประเทศสวีเดนนะสวีเดนเขาก็จะใช้โครนานะคะโครนาสวีเดนอืมสองคิดเป็นเงินยูโรนะคะ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ยูโรหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะต่อเดือน ต่อมาก็ประเทศเดนมาร์กนะเดนมาร์กเนี่ยก็จะใช้เงินโครนเหมือนกันโครนเดนมาร์กถ้าคิดเป็น สกุลเงินของยูโรก็ตีเป็น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ยูโรหรือคิดเป็นเงินบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเอ็ด บาทต่อมาก็คือประเทศฟินแลนด์นะคะเขาก็จะใช้สกุลเงินยูโรนะคะเงินเดือนกลางๆของเขาที่อยู่ก็คือ สองพันห้าร้อยเก้า ยูโรหรือคิดเป็นเงินบาทก็คือ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อมาเราก็จะมาถึงยุโรปในตอนกลางแล้วนะคะประเทศที่ก็จะจะ บอกก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะประเทศเนเธอร์แลนด์จะใช้สกุลเงินยูโรนะคะเงินเดือนของเขาเนี่ยระดับกลางนะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ยูโรหรือคิดเป็นเงินบาทก็คือ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเก้า บาทส่วนประเทศเยอรมันนะคะประเทศเยอรมันก็ใช้เงินสกุลเงินยูโรเหมือนกัน เอ่อเงินเดือนของเขาก็คือ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ยูโรคิดเป็นเงินไทย แปดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทประเทศต่อมาคือประเทศเบลเยียมนะคะประเทศเบลเยียมเนี่ยเ เงินเดือนของเขาก็จะต่ำลงมานิดนึงต่ำต่ำกว่าเยอรมันนิดนึงก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยูโรนะคะประเทศนี้ก็ใช้สกุลเงินยูโรเหมือนกัน คิดเป็นเงินไทยก็คือ เจ็ดหมื่นห้าสิบสี่ บาทต่อมาก็คือประเทศฝรั่งเศสนะคะสำหรับประเทศฝรั่งเศสก็จะเป็นประเทศที่ มี ระดับเงินเดือนขนาดกลางนะคะ ในระดับขนาดกลางเนี่ย สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ยูโรคิดเป็นเงินไทยก็คือ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทแล้วอีกประเทศหนึ่งนะคะที่อยู่ในส่วนของ ยุโรปตอนกลางแต่ว่าขยับมาล่างนิดนึงก็คือประเทศประเทศออสเตรียนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ยูโรหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ เจ็ดหมื่นห้าร้อยหกสิบห้า บาทแล้วเดี๋ยวก็จะขอแทรกอีกนิดนึงก็คือในถ้าเรามองจากลูกโลกนะคะเราก็จะเห็นว่า ประเทศที่อยู่ในแถบในแถบละติจูดเนี่ยแนวนอนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีประเทศอังกฤษด้วยแต่ว่าอังกฤษตอนนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่ในของเอ่อ European Union ก็คือไม่ได้อยู่ในเอ่อเข้าร่วมในยูโรโซนนะคะแต่ว่าเขาก็ ถือว่าอันนี้ขอเป็นเสริมนิดนึงนะเออเขาก็เขาจะอยู่อยู่ในโซนประเทศนะคะภูมิประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้เงินปอนด์ปอนด์สเตอร์ลิงถ้าก้อยพูดผิด <laughs> ถ้าก้อยพูดผิดภาษาที่อยู่อังกฤษอ่ะช่วยบอกด้วยนะคะ อ่ะ pound sterling ก็ หนึ่งพัน ถ้าคิดเป็นเงินยูโรนะคะเงินเดือนเงินเดือนของเขาในระดับกลางนะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยูโรหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทถัดมานะคะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยใช้สกุลเงินคือเขาจะเรียกว่าฟรังก์สวิสนะคะเออถ้าก็สะกดผิดก็ช่วยบอกเลยนะคะเงินเดือนของเขาเนี่ยสูงนะคะถ้าคิดเป็นเงินยูโรก็อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ยูโรต่อเดือนนะสำหรับคนที่ระดับปานกลางนะคะเงินเดือนปานกลาง คิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด บาทเอออันนี้ก็จะเป็นในโซนของยุโรปตอนกลางและและรวมถึงอังกฤษแบบสวิตเซอร์แลนด์ส่วนยุโรปทางตอนใต้นะคะก็จะมีประเทศอิตาลีนะคะที่ก็อาศัยอยู่เนี่ยเงินเดือนระดับกลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ยูโรอิตาลีก็ใช้สกุลเงินยูโรนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทถัดมาก็คือประเทศกรีซนะคะประเทศกรีซเนี่ยเงินเดือนก็ค่อนข้างจะต่ำกว่าอิตาลีนิดนึงนะคะก็คือ เก้าร้อยสิบเจ็ด ยูโรเขาก็ใช้สกุลเงินยูโรเหมือนกันนะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สามห หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทเอ่ออีกประเทศหนึ่งนะคะก็เป็นประเทศสเปนนะคะสเปนสเปนนี่จะอยู่ล่างลงไปนิดนึงนะไปทางแถบทางซ้ายเออสเปนเนี่ยเงินเดือนคือ หนึ่งพันห้าสิบ ยูโรหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท อีกประเทศหนึ่งที่ <laughs> ร่ำรวยแล้วก็จริงๆแล้วก็อยากไปเที่ยวนะแต่รู้สึกว่าเออต้องเก็บเงินเก็บเงินหน่อยนะเพราะว่าค่าครองชีพเขาก็สูงเหมือนกันก็คือประเทศโมนาโคประเทศโมนาโคเนี่ยถ้าจริงๆแล้วคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้ยินติดหูเท่าไหร่แต่ว่าถ้าทางคนยุโรปนะคะเขาบอกว่าเออฉันมาจากโมนาโคนะเขาจะว้าวประเทศร่ำรวยนะคะเขาก็จะมีเงินเดือนถ้าคิดเป็นเงินยูโรนะคะเมื่อก่อนเขาจะใช้สกุลเงินฟรังนะ เขาจะมีสกุลของเขาแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาเขาเปลี่ยนมาใช้สกุลเงินยูโรนะคะเงินเดือนของเขาก็คือ ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ยูโร สูงที่สุดเลย <laughs> สูงที่สุดเลยนะคะในแถบประเทศนี้ในแถบยูโรโซนนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือเกือบ สองแสน นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะก้อยขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะจากที่ก้อยทำงานมาก็คือว่าสอบถามเพื่อนๆที่เขาทำงาน อย่างถ้าทำงานเป็นเป็นพนักงานทั่วไปพนักงานบริษัทก็จะเงินเดือนที่ก้อยบอกประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นคุณหมอหรือว่าที่เขาทำงานแล้ว อันนี้ไม่นับไม่นับ คนที่เขาทำงานได้เงินเดือนสูงแล้วก็ภาระงานหนักนะคะคุณหมออย่างเงี้ยนะคะหรือว่า คนที่เขาทำงานทางด้านสุขภาพเนี่ยนะคะหรือว่าเภสัชกรเนี่ยก็จะเงินเดือนก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเงินเดือนสูงก็จริงแต่ว่าเขาก็ทำงานเยอะนะคะอย่างอย่างคุณหมอ ที่ก็รู้จักเขาเนี่ยนะคะถามเขาเขาบอกว่าเขาทำงานต่อวันนะคะวันละสิบสามชั่วโมง <laughs> วันละสิบสามชั่วโมงตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มแล้วก็ก็เหมือนคนไทยนั่นแหละค่ะคือเหมือนคุณหมอคนไทยนั่นก็คือว่าเขาทำงานเป็นกะนะคะก็คือกะเช้ากะดึกอะไรกลางวันกะเย็นอะไรเงี้ยนะคะ เงินเดือนก็จะสูงไปแต่ว่าภาระหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบก็จะสูงขึ้นหรือว่าถ้าเป็นเอ่อเป็น ที่นี่นะคะเขาเขาก็จะมี รายได้เนี่ยคนก็จะมีรายได้เป็นแบบว่ารับรายได้ที่ต้องมีจ่ายภาษีให้กับ ให้กับรัฐนะคะเพราะว่าภาษีที่นี่เนี่ยเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ระดับฐานเงินเดือนเหมือนคนไทยนี่แหละค่ะและถ้าเป็นทำงานที่ว่าเป็นงานแบบเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นงานทำความสะอาดตามบ้านเป็นแม่บ้านทำความสะอาดตามแต่ละบ้านแล้วก็คิดเป็นชั่วโมงเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเขาก็จะจ่ายเป็นรายชั่วโมงคือทำเสร็จส่วนใหญ่แม่บ้านนะคะที่เขาทำความสะอาดตามบ้านกวาดกวาดถูซักผ้า เขาก็จะจ่ายให้ครั้งหนึ่งสมมติทำสามชั่วโมง ขัดห้องน้ำแล้วห้องน้ำกวาดถูขัดพื้นอะไรเงี้ยค่ะซักผ้าอะไรเงี้ยรีดผ้า พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะจ่ายเลยนะคะเจ้าของบ้านเขาก็จะจ่ายเลยส่วนใหญ่เขาก็จะไปตามบ้านที่เป็นผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถที่จะมาแบบ ถูพื้นหรือว่า ทำกับข้าวอะไรได้นะคะตอนนี้ก็ก็จะจ่ายเสร็จสิ้นเลยหรือว่าพนักงานที่ทำงานเป็นพาร์ทไทม์คืออย่างในตามห้างสรรพสินค้านะคะหรือว่าตามร้านค้าต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ยทำงานแบบเต็มเวลาเต็มเวลานี่ก็หมายถึงตั้งแต่หกชั่วโมงขึ้นไปนะคะจนถึงสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงเลยนะคะต่ำกว่านั้นลงมานะคะก็จะเรียกว่าเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ก็คือทำแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งที่เจ้าของบริษัทหรือว่า สำนักงานห้างร้านเนี่ยเขาจ้างมานะคะเงินเดือนก็จะคิดเป็น rate อันนี้เขาก็จะคิดเป็น rate เป็นชั่วโมงนะคะคิดเป็นชั่วโมงก็จะลดหย่อนกันแล้วแต่แล้วแต่เขาจะจ้างกี่กี่ชั่วโมงเท่าไหร่ต่อเดือนก็คิดกันมานะคะหรือว่าถ้าเป็น พนักงานที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวทำงานเป็นกุ๊กอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเงินเดือนก็จะใกล้ๆกันนะคะอย่างอย่างที่อย่างที่ก้อยบอกมาเมื่อกี้นะคะจะไม่จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับอายุงานนะคะอย่างสมมติว่าที่นี่เนี่ยทางอิตาลีเนี่ยเขาก็จะมีใครที่จบใหม่เขาก็จะมีเงินเดือนสำหรับนักศึกษาจบใหม่ก็จะเป็นเงินเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของของเงินเดือนที่ เงินเดือนเต็มที่บริษัทนั้นจะจ่ายให้กับพนักงานนะคะไม่เกินอายุ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นเด็กเงินเดือนเนี้ยเพราะนั้นถ้าเราไปเห็นตามห้างสรรพสินค้านะคะเราก็จะเห็นแบบ <laughs> เขาก็จะไม่ได้ใช้แบบว่าเเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใช้คุณวุฒิทางด้านการศึกษาอะไรมากมายก็คือเป็นพนักงานที่เอาเอาสินค้าเนี่ยวางบนบนห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยนะคะอืมก็จะใช้เด็กที่จบใหม่นักศึกษาที่จบใหม่หรือว่าเด็กที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็หา รายได้พิเศษนะคะทำงานพาร์ทไทม์นะคะก็จะจ้างระดับนี้เอ่อใครที่ทำงานอยู่ในสาวๆไทยนะคะที่ทำงานอยู่ทางแถบยุโรปเนี้ยเออถ้าจะบอกว่าเอ๊ะไม่ได้นะฉันเงินเดือนฉันไม่ใช่อย่างนี้นะก็มาช่วยแชร์แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะว่าเอ๊ะเป็นเท่าไหร่ยังไงมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ก้อยไปหาข้อมูลมานะคะก็ประมาณนี้แล้วก็เงินเดือนที่ก้อยบอกอย่างที่บอกไงคะไม่ใช่เงินเดือนระดับต้นนักศึกษาจบใหม่หรือว่าไม่ใช่เงินเดือนของคุณหมอหมอพยาบาลหรือว่า ทนายความผู้พิพากษาที่เขา มีความภาระหน้าที่รับผิดชอบสูงนะคะเงินเดือนก็จะสูงขึ้นไปรวมถึงประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะขอมาต่อในเรื่องของรายจ่าย <laughs> อันนี้พูดถึงรายได้แล้วนะเงินเดือนรายได้ที่มีเข้ามาแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าก็ก็จะมาบอกว่าในเงินเดือนเดือนนึงอ่ะจะต้องจ่ายค่าอะไรไปบ้างนะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่คน <laughs> ทางแถบยุโรปเนี่ยนะคะจะต้องใช้จ่ายนะคะแล้วจะได้มาฟังว่าโอ้เงินเดือนเท่านี้นะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยเงินเดือนเท่านี้แต่ว่ารายจ่ายนะมันก็สูงมาตามตัวเหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ใครที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าแสดงความคิดเห็นว่าเออเงินเดือนประเทศฉันที่ฉันอยู่เท่านี้นะแล้วก็ อยากที่จะมาแชร์ อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานอะไรต่างๆหรือว่าแชร์เรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่นะคะก็แสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะในเรื่องของรายจ่ายที่คนยุโรปจะต้องจ่ายนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย